หน้าดูเด็กลงนะ พอทำเสร็จได้ดูกระจกแล้วคือแบบว้าว คือแบบเฮ้ยดีอะคางมาแล้วหนึ่งโหนกมาอีกหนึ่งหน้าผากมาอีกหนึ่งแบบปังๆไปเลยจ้า ตัวเองอะประสบปัญหาหน้าผากอะคือแบนมาก แบนแบบมองข้างคือหน้าผากผู้ชายหรือเปล่า คือคางไม่มีเลยคางสั้นคือสั้นมากอะก็เลยทำให้เราแบบเอ้ยมันไม่มั่นใจอะหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปเจอไขมันหน้า มันสามารถเติมคางได้นะหน้าผากก็มานะโหนกแก้มก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยมันน่าจะดีนะ มันน่าจะเหมาะกับเรา แล้วมันไม่ได้เป็นสารที่มันสร้างขึ้นมา มันก็มาจากร่างกายเราเนาะมันน่าจะปลอดภัยกับตัวเราแหละ แล้วก็เลยลองเลือกดู รู้สึกว้าว <laughs> อย่างนี้เลยพอคุณหมอเอากระจกให้ดูใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีอันดับแรกที่มองเลยนะ ก็คือคาง เพราะว่าคางไม่มีไงแต่พอเห็นกระจกครั้งแรกเฮ้ยคางมาแล้วหน้าผากมาแล้วอะคางก็มาหนึ่งโหนกแก้มก็มาอีกหนึ่งแล้วคือร่องแก้มอะค่ะตรงเนี้ยมันหายไปคือดีดีมากหน้าฉันเด็กลงอะปลอดภัยเป๊ะปังมากค่ะ